บทความกำลังใจ อี พี ที่สาม การจัดการพลังงานลบ พลังงานลบเป็นสิ่งที่สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตเราได้อย่างมากมาย การจัดการพลังงานลบไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมภายนอก แต่ยังเกี่ยวข้องกับการทำงานของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการกำหนดวิธีที่เราตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ พลังงานลบคืออะไร พลังงานลบคือพลังงานที่มีผลกระทบเชิงลบต่อจิตใจและร่างกายของเรา มันสามารถเกิดขึ้นได้จากความคิดเชิงลบ ความเครียด ความกังวล หรือแม้กระทั่งจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี พลังงานลบสามารถทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า ไม่มีแรงจูงใจ และอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตและร่างกายในระยะยาว จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกคืออะไร จิตสำนึกเป็นส่วนของจิตใจที่เรารับรู้และสามารถควบคุมได้ เช่น ความคิดที่เราตระหนักรู้ การตัดสินใจที่เราทำในชีวิตประจำวัน จิตใต้สำนึกเป็นส่วนของจิตใจที่ทำงานเบื้องหลังและมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมและความรู้สึกของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว มันเก็บรวบรวมประสบการณ์ ความเชื่อ และความทรงจำที่ส่งผลต่อการตอบสนองของเรา ส่งผลต่อเราอย่างไรบ้าง สุขภาพจิต พลังงานลบสามารถทำให้เกิดความเครียด วิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า สุขภาพกายอาจทำให้เกิดอาการปวดหัว ปวดเมื่อย และความเหนื่อยล้า ความสัมพันธ์ พลังงานลบสามารถส่งผลต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น ทำให้เกิดความขัดแย้งและความเข้าใจผิด ประสิทธิภาพการทำงาน ทำให้ขาดสมาธิและลดประสิทธิภาพในการทำงาน พลังงานลบจากภายใน ความคิดเชิงลบ ความกลัว ความไม่มั่นใจในตนเอง ตัวอย่างเช่น การคิดว่าตนเองไม่ดีพอ หรือไม่สามารถทำสิ่งใดได้สำเร็จ พลังงานลบจากภายนอก สภาพแวดล้อมที่ไม่ดี ความขัดแย้งกับผู้อื่น ตัวอย่างเช่น การทำงานในที่ที่มีความตึงเครียดสูง หรือการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดี สาเหตุที่เรารับพลังงานลบ ความเครียดจากการทำงาน การทำงานหนักเกินไป หรือการมีความกดดันสูง ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี การมีปัญหากับคนรอบข้าง สภาพแวดล้อมที่ไม่ดี การอยู่ในที่ที่มีเสียงดัง หรือมีมลพิษ การบริโภคข้อมูลเชิงลบ การเสพข่าวสารหรือสื่อที่มีเนื้อหาเชิงลบ การจัดการพลังงานลบด้วยจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก การฝึกจิตสำนึก การฝึกสติและการตระหนักรู้ในปัจจุบันช่วยให้เราสามารถรับรู้และจัดการกับความคิดเชิงลบได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกสมาธิช่วยให้เรามีความสงบและสามารถควบคุมความคิดของเราได้ดีขึ้น การตั้งเป้าหมายเชิงบวก การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นบวกช่วยให้จิตสำนึกของเรามุ่งเน้นไปในสิ่งที่ดี การทำงานกับจิตใต้สำนึก การเปลี่ยนแปลงความเชื่อและรูปแบบความคิดที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึก สามารถช่วยลดพลังงานลบได้ การใช้คำยืนยันเชิงบวก การพูดคำยืนยันเชิงบวกซ้ำๆช่วยเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่ฝังลึก การทำงานกับผู้เชี่ยวชาญ การทำงานร่วมกับนักจิตวิทยาหรือโค้ชสามารถช่วยให้เราเข้าใจและเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกได้ การประยุกต์ใช้แนวคิดทางจิตวิทยา การบำบัดด้วยการรับรู้และพฤติกรรม ซี บี ที เป็นวิธีการที่ช่วยให้เรารับรู้และเปลี่ยนแปลงความคิดเชิงลบที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึก การบำบัดด้วยการยอมรับและความมุ่งมั่น เอ ซี ที ช่วยให้เรายอมรับความคิดและความรู้สึกเชิงลบโดยไม่ตัดสิน และมุ่งเน้นไปที่การดำเนินชีวิตตามค่านิยมที่สำคัญ การจัดการพลังงานลบสามารถทำได้หลายวิธี ไม่เพียงแต่ผ่านการทำงานกับจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการใช้วิธีการที่หลากหลายเพื่อสร้างสมดุลและเพิ่มพลังงานบวกในชีวิตประจำวัน ดังนี้ หนึ่ง การใช้เกลือ การอาบน้ำเกลือ สามารถช่วยล้างพลังงานลบออกจากร่างกายได้ เกลือมีคุณสมบัติในการดูดซับพลังงานลบ และช่วยให้รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย การวางเกลือในมุมห้องหรือในถ้วยเล็กๆ สามารถช่วยดูดซับพลังงานลบในพื้นที่ได้ สอง การฟังเพลง การฟังเพลงที่มีความหมายเชิงบวก เพลงที่มีเนื้อหาเชิงบวก หรือมีจังหวะที่ทำให้รู้สึกดี สามารถช่วยยกระดับอารมณ์และลดพลังงานลบได้ การฟังเสียงธรรมชาติ เสียงของธรรมชาติ เช่น เสียงน้ำไหล หรือเสียงนกร้อง สามารถช่วยให้จิตใจสงบและลดความเครียด สาม การใช้กลิ่นบำบัด การใช้กลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหย กลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหย เช่น ลาเวนเดอร์ หรือเปปเปอร์มินต์ สามารถช่วยผ่อนคลายและลดความเครียด การใช้ธูปหรือเทียนหอม การจุดธูปหรือเทียนหอม สามารถสร้างบรรยากาศที่สงบและช่วยขจัดพลังงานลบ สี่ การฝึกโยคะและการออกกำลังกาย การฝึกโยคะ โยคะช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย และช่วยปลดปล่อยพลังงานลบ การออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นประจำ ช่วยเพิ่มการหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้รู้สึกดีและลดความเครียด ห้า การใช้ศิลปะและการสร้างสรรค์ การวาดภาพหรือระบายสี การใช้ศิลปะเป็นวิธีการระบายความรู้สึกและปลดปล่อยพลังงานลบ การเขียนบันทึก การเขียนบันทึกช่วยให้เราได้ระบายความคิดและความรู้สึกที่อาจเป็นพลังงานลบ หก การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี การจัดบ้านให้เป็นระเบียบ การจัดบ้านให้สะอาดและเป็นระเบียบ สามารถช่วยลดพลังงานลบและสร้างบรรยากาศที่ดี การใช้พืชในบ้าน พืชสามารถช่วยฟอกอากาศและเพิ่มพลังงานบวกในบ้านได้ เจ็ด การฝึกการหายใจและการทำสมาธิ การฝึกการหายใจลึกๆ การหายใจลึกๆ ช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายและลดความเครียด การทำสมาธิ การทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบและสามารถจัดการกับพลังงานลบได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการพลังงานลบเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความพยายามและตั้งใจ การใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่น การใช้เกลือ การฟังเพลง การใช้กลิ่นบำบัด การฝึกโยคะ การใช้ศิลปะ และการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี สามารถช่วยเราลดพลังงานลบและเพิ่มพลังงานบวกในชีวิตประจำวันได้ การดูแลสุขภาพจิตและกายอย่างรอบด้าน จะช่วยให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบสุขอย่างแท้จริง ข้อดีของการขจัดพลังงานลบ สุขภาพจิตและกายที่ดีขึ้น ลดความเครียดและเพิ่มความสุข ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น สร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้อื่น ประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงขึ้น ประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงขึ้น เพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงาน ความรู้สึกมีพลังและแรงจูงใจ ทำให้รู้สึกมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ การทำความเข้าใจและจัดการกับพลังงานลบ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในสังคมรอบตัวเราได้อีกด้วย การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายใน และเมื่อเราสามารถจัดการกับพลังงานลบได้ เราจะสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความสงบสุขได้อย่างแท้จริง หากท่านชอบบทความนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราช่องคิดดีทำดี สำหรับคลิปนี้หวังว่าเราทุกคนจะได้แนวคิด แนวทางในการขจัดพลังงานลบให้กับตัวเราเอง เพื่อให้เราเป็นคนที่มีความสุข ความสงบได้อย่างแท้จริง ไว้พบกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณครับ